แก้วนะคำแก้วมันเป็นงูผีนะคุณผู้ชมแต่งตัวไปเสร็จปั๊บนี่เลยเปิดเพลงขอเพลงที่มันมีงูออกมาแล้วเลื้อยแข่ง
อืม
ตัวตึงก็ได้
<laughs> เออ
น่ารักน่าสนุกดีถ้ามองให้มันเป็นดีไซน์การตกแต่งก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะทุกอย่างอัยู่ที่ใจอยู่ที่มุมมองของเราเลย
คร บ บางคนก็มองว่าสมมติถ้าเป็นแค่ภาพวาดเป็นจิตรกรรมอยู่บนกำแพงเนี่ยเราเข้าใจไม่คิดว่าจะออกมาเป็นตัวแบบนี้ไง
อันนี้คือ3มิติไงคุณคุณจะได้เห็นทุกมุมมองทุกองศาเลย
อืม อื้อฮือ
มองไปด้านล่างอ๋อเห็นเขี้ยวบนหรือว่ายืนจ้องหน้ากันแบบตรงๆสวัสดีค่ะพญานาค
เออ ครับแอบอยากรู้ว่าคนที่ไปพักเนี่ยรู้ก่อนไหมว่าจะได้อยู่ห้องที่ตกแต่งแบบไหน
ไม่แน่ใจว่าเขารู้ก่อนไหมแต่พี่พืชไม่รู้เพราะว่ารุ่นพี่เป็นคนจองให้
เออ
ไปเมากลับมานอนไฟไม่ได้เปิดตื่นมาอีกทีสวัสดีครับ
โอ้โหได้ขอพรกันต่อเลย
ถ้าเป็นดิฉันนะมีการแบบลูบๆคำๆแล้วต้องจับแล้วเผื่อได้เลข
อืม <laughs> อ่ะพูดถึงแนวทางตัวเลขเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาส่องข่าวเด็ดจะพาไปดูอ่างน้ำนี้หน่อยฮะไปส่องดูรักสามเศร้าเราสามงูเป็นงูสามตัวโอ้โหแล้วดูเขารักกันปานจะกลืนกินนะครับนี่งูอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามหน่อยฮะ
ไหวไหมต้องพักหน่อยละพักเรื่องเพลียแล้วมาเติมความเปรี้ยวจี๊ดกันสักหน่อย เล่นใหญ่มากเพื่อน ใหม่ Sprite Lemon Plus
ใหม่เซนกะ Perfect Whip with C Poreless Glow โห รูขุมขนกว้าง ผิวหมอง ต้องนี่เซนกะวิปโฟม ด้วย Japanese Yuzu Extract สะอาดลึก7ประการ ให้รูขุมขนดูเล็กลง ผิวสวยดู glow bright ขั้นสุด
เซนกะ
โลกเปลี่ยนเมื่อ Willis Carrier คิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก และเราไม่เคยหยุดคิดค้นนวัตกรรม
ลดอุณหภูมิ
กำลังปรับอุณหภูมิ
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สบายขึ้นสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน เราเปลี่ยนโลกแต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier เข้มทุกเช้า เข้มกับเบอร์ดี้โรบัสต้า ลุย เข้มทุกสถานการณ์ เบอร์ดี้ 3 in 1 ฉีกซองเข้มแล้วลุย
เสี่ยเฮงเหยื่อคอเซ็นเตอร์
อย่าล้อเล่นนะ
หมดตัว ไม่รอด ป้าจีดเหยื่อ fake news ไม่รอด น้องต่อ
ว่าผมยับบ้าง
เหยื่อไซเบอร์บูลลี่
ยังจะตามไปบูลลี่กันในโซเชียลอีก
แต่น้องเขารอด เพราะ
หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์จาก AIS ทำให้ผมใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
มีความรู้ก็อยู่รอดจาก AIS
โยเกิร์ตดัชชี่เอาประโยชน์ดีๆใส่ มีวิตามิน B2 เอาโปรไบโอติกใส่ ที่เหลือเอาใจใส่ทุกวัน ด้วยดัชชี่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี เจนเราผิวดูไบรท์เนียนปกปิด คุมมัน แป้ง BSC
7:28 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีเท่านั้นฮะก่อนจะไปส่องข่าวเด็ดส่องข่าวงงกันก่อน
อืม
อยู่ดีๆมีสาวคนหนึ่งงงมากงงเพราะอะไรเพราะพระธุดงค์เดินตรงเข้ามาเลยฮะมาบิณฑบาต
อ้อ
มาบินแปลกตรงไหนอะบิณฑบาตช่วงตลาดวายบิณฑบาตเวลา 11 นาฬิกา
โอ้โห
งงหนึ่งเลยถาม
มันเพลแล้วไหม
ท่านแล้วท่านทำไมมาบิณฑบาตตอนนี้อ๋อไม่ผิดอาตมาไม่ได้มาบิณฑบาตรับภัตตาหารมาบิณฑบาตรับเฉพาะปัจจัย
โอ้ เอาแต่เงิน
กลายเป็นว่านี่คืองงสองฮะ5 บาท 10 บาทก็ได้ใส่มาเถอะอาตมารับหมดฮะ
ที่นี่เขาไม่มี